โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมHunting นะครับ หรือการล่าสัตว์นั่นเองฮะ เกมนี้จะเป็นเกมที่ให้เรามาล่าสัตว์ในป่านั่นเองฮะ ก็น่าจะเป็นเกมสั้นๆนะฮะ ไปเลย ให้ล่ากวางใช่ไหม โอเคมาแล้ว อุ้ยนั่นไง เจ้ากวาง เรียบร้อย โดน ขึ้นกระบะรถเลย แตกหนึ่ง แตกสอง ไป ขึ้นรถกัน เชียพูดซะเป็นเพื่อนเลย กด Q เฮ้ย ทำเสียงกวางเหรอ เฮ้ย ยังเจ๋งอ่ะ อ๋อ นี่ไง โอ้ย ล่าสัตว์อย่างเยอะอะ แซ่บๆเลยอะ ซอยจุ <laughs> อะไรวะน่ะ เรียกมันก่อน นั่นไง โถเจ้ากวางน้อย ไปไป เรียกก่อน เรียกก่อน โอเค ไป ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห มึงล่าเยอะไปไหนวะ อุ้ย เฮล อุ้ยเชี่ย เสียงใคร ใครขอความช่วยเหลือ อุ้ย อะไรวะน่า ดำๆ อุ้ย ตัวเชี่ยอะไรวะน่า เชี่ยแม่งกำลังซอยจุคนแซ่บๆอยู่เลย เฮีย เออ เอาไปนัดนึง เอาไป เอาไปอีก เอาไปอีก เชี่ยละ เชี่ยละ วิ่ง อุ้ย เชี่ย อุ้ย ไม่งือ ไอสัตว์แม่งซอยจุคนแซ่บๆอยู่เลย จะไปล่าสัตว์อีกเหรอ ใช่ ทำไม ฉันมีลูกสาวที่ต้องเลี้ยง และฉันก็เก่งแค่การล่าสัตว์เท่านั้น ฉันคงไม่สามารถทำงานอื่นได้ไปตลอดชีวิต เฮ้ย โอ้ยมาตอนเย็นเลย ยังล่าสัตว์อยู่อีกเออ อ่า เรียกเรียกเรียก ตุย เชื่อมืดเลย เปิดไฟฉายอ๋อ F อืม โอเค เชื่อมืดขนาดนี้แล้วมึงยังมาล่ากวางอยู่เหรอ อุ้ย อุ้ย เชี่ย ทีนี้มันไม่ใช่เสียงกวางแล้วดิ เสียงขอความช่วยเหลือ เสียงขอความช่วยเหลือ เชี่ยละ เชี่ยละ เป็นเราใช่ไหมเนี่ยเราขอความช่วยเหลือใช่ไหมทีนี้ มึงไม่ขับรถกลับบ้านวะเพื่อน โอเคล่ากวาง อุ้ยเชี่ย
Please, please,
เชี่ยกวาง
no,
กวางไม่พูดได้
no.
ไอ้เหี้ยกูก็ลองเฮลอยู่นั่นแหละ เชี่ยไม่เอานะอย่าพูดนะอุ้ย เชี่ย จะออกไปล่าสัตว์อีกแล้วเหรอ ใช่ ทำไม เพราะฉันมีพระเจ้าที่ต้องเลี้ยง เชี่ย คงจะหมายถึงลูกสาวแน่ๆเหมือนตอนต้นน่ะ อุ้ย อ๋อ คืออะไรดวงตาเหรอ เชี่ย คืออะไรอ่ะ อ้าว จบ จบแล้ว ใช่ละท่านผู้ชมจบแล้วฮะ โอเคฮะ เกมนี้ก็เป็นเกม horror สยองขวัญสั้นๆนะฮะ ใช่ สั้นจริงๆ แค่ 5 นาที แค่ประมาณ 5 นาทีกว่า เกมนี้ก็จะประมาณว่าเราเข้าไปล่าสัตว์ในป่าแล้วเราก็เจอตัวอะไรประหลาดๆไม่รู้ที่กำลังแม่งเปิบสดๆอยู่กับคนอยู่ <laughs> แล้วเราก็ไปเจอแล้วเราก็ยิงมันเข้าให้ แล้วก็โดน jump scare โอเคฮะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบาย